เปาย่อหน่อย
ขอให้กรรมการคุณกิตกลับมาที่โต๊ะกรรมการค่ะ ขอให้กรรมการคุณกิตกลับมาที่โต๊ะกรรมการค่ะ กรรมการคุณกิตค่ะ
เปาตีตีให้ชัวร์มั่นใจหน่อยตีมั่นใจหน่อยตีมั่นใจหน่อย สั้นไปเปล่า ตีสั้นไปให้ลึกๆหน่อยนี่ตีสั้นไป ตีลึกๆอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ยกมือไว้
กัน
เดี๋ยว
ตะทาวินวรพิมพ์ชัยและรัฐวิทย์ตันเจริญสุขกิจนะคะ ย้ายไปแข่งสนาม2ค่ะ กันตะทาวินวรพิมพ์ชัยและรัฐวิทย์ตันเจริญสุขกิจย้ายไปแข่งในสนาม2ค่ะ
เอาเลย เออ ตีลึกๆนะเปล่าเสิร์ฟลึกๆเสิร์ฟลึกๆ เอา เอา โอ้ออกไปแล้วเสียดายโดนไม้ โดนไม้ เอาใหม่เอาใหม่ตั้งดีตั้งไม้ดีตั้งไม้ดี เออ หยอดกลับก็ได้ลูกเขาหยอดมาเราก็หยอดกลับ นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว เอาใหม่สมาธิหน่อยครับเปาสมาธิหน่อย สมาธิหน่อยสมาธิหน่อย มั่นใจมั่นใจ ตีหนีมือหน่อยเปาอย่าตีไปทางตัวเขา เขาตีไปทางตัวเขาทุกลูกเลยอ่ะหยอดซ้ายหยอดขวาบ้างดิไม่หยอดซ้ายหยอดขวาก็ดันหลัง
แมตช์ 272 ประเภทชายเดี่ยว 12 ปีภูตะวันนินพันธ์พีวัน
เกมแรกก็ตีดีอยู่นะ ตีแบบเกมแรกไปนะ
กฤษณวงศ์บูรณรักธรรม นิวแอทลีตลงสนาม 13 แมตช์ 272 ประเภทชายเดี่ยว 12 ปี
ตีไปลูกแรกลึกๆก่อนแล้วก็หยอด นะตีไปลูกแรกลึกๆก่อนเดี๋ยวเช็ค
ภูตะวันนินพันธ์พีวันกฤษณวงศ์บูรณรักธรรมนิวแอทลีตลงสนาม 13 กรรมการผู้ตัดสินสนาม
ลูกแรกตีลึกๆหน่อย
แมตช์273 ประเภทชายเดี่ยว 12 ปีณัฐชาวงศ์อนุสรณ์สิริกุล CJK พัฒน์ประกรณ์วงศาลิยวานิชโกลเด้นดักลงสนาม 17 แมตช์273 ประเภทชายเดี่ยว 12 ปีณัฐชาวงศ์อนุสรณ์สิริกุล CJK พัฒน์ประกรณ์วงศาลิยวานิชโกลเด้นดักลงสนาม 17 กรรมการผู้ตัดสินคุณอีท
เยี่ยม เอา ดีอย่างเงี้ยแหละ ตีอย่าเสียนะซ้ายซ้ายซ้าย ลึกๆเสิร์ฟลึกๆหน่อย เบาเสิร์ฟตรงนี้ดิไปเสิร์ฟตรงนี้ทำไมบอกให้เสิร์ฟตรงกลาง เล็งตรงกลางเลยลึกๆ เออ โอ้นิดเดียวเอง เปารับเบาหน่อยดิเวลารับหยอดหน่อยไม่ใช่ยกเดียวรับหยอด ป้อนให้เขาอีกแล้ว ตีหนีเป็นไหมเปาตีหนี
สนามที่ 6 แมตช์ที่ 274 ชายเดี่ยว 12 ปี คุณสิริพัฒน์ชีวา อินฟินิตี้แบดมินตัน ปณิธานเทียนการ PN แบดมินตันลงแข่งสนาม 6 สนาม 6 แมตช์ที่ 274 ชายเดี่ยว 12 ปี
เออตีงั้นแหละ
คุณนสิริพัฒนชีวา อินฟินิตี้แบดมินตัน ปณิธานเทียนการ PN แบดมินตันลงแข่งสนาม 6 กรรมการคุณบัตร
นิดเดียว ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เราอย่าไปป้อนให้เขาเลย
เหลียมันไม่งงอ่ะทีนะ
เอาใหม่เปาตั้งใจหน่อยสามลูกเองตั้งใจตั้งใจเลย
เอเชียมันหลับกันเลยนะ
ตั้งใจ เออ
แมตช์275 ประเภทชายเดี่ยว 12 ปี กิตกุลพัฒน์ มะทองหยอด พีนายคูเปอร์ทูอี แบดมินตันโอคอลงสนาม 5 แมตช์275 ประเภทชายเดี่ยว 12 ปี กิตกุลพัฒน์ มะทองหยอด พีนายคูเปอร์ทูอีแบดมินตันโอคอลงสนาม 5 กรรมการผู้ตัดสินครูเบิร์ต
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจสองลูก ตั้งใจ ตั้งใจหน่อยตั้งใจตั้งใจ สองลูกนะ โอ้ ไปติดเน็ตลูกไปจับมือจับมือ